ปลาดุกกับมัน มาเลี้ยงอุ้ยหุยอยู่ครับ เลี้ยงดีมากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มผม นี่ครับ กินข้าวแลงนำกันครับ กราบสวัสดีนะครับคลิปนี้มากินแกงหน่อไม้ส้มนำกันครับแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกนะนี่นะครับนะ เห็ดเสร็จไม่ไหม้อ่อนๆครับกินข้าวน้ำกันครับจากอีกเมนูหนึ่งขาดว่าอะไรครับนี่ มับมับมับอันนี้ยัง ปลาร้าซับ ส้มไข่ปลาใส่ นี่ส้มไข่ปลาครับของขาดบ่ได้เนาะเพิ่นว่าของเก่า อาหารเหลือถ้าบ่กินก็อย่าทิ้งนะครับใส่ตู้เย็นเก็บไว้กินมื้อใหม่ได้ อันผู้สาวก็คือกันครับถ้าบ่มักก็อย่าเพิ่งไปทิ้งเขา บ่เล่นนะครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโวออกมาหลายนะครับ ยังไม่ได้เสีย ครับ กินโอเวิร์ดก็ใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยว ตู้เย็นจะซ่อนกัน มาครับกินข้าวนำกันบรรยากาศฝนตกๆครับแกงหน่อไม้ส้มว้าย เสียบเป็นอย่างพี่น้องเอ้ย ส้มไข่ปลาก่อน พริกมาเป็นกิโลมื้อนี่ บ่ต้องยานพริกเบิด มาครับมา แกงหน่อไม้ส้มสดน้ำโกโก้ สุดยอดเลยครับ สดน้ำหน่อไม้ส้มน้ำแกงใส่ใบ อีตู แซ่บขนาด มันอยู่ปลาดุกกับมันเนี่ย แต่ที่มันปลาดุกนะเราเห็นตัวอย่างเลยสิไหม หวาน ที่จริงแกงหน่อไม้ส้ม อย่าไปใส่พริกลายนะครับ เพราะหน่อไม้ส้มเผ็ดอยู่แล้ว แต่นี่พริกผมลายไง <laughs> มาครับ ส้มไข่ปลาเหมือนกัน นี่ข้าวเหนียวฮ้อนตุ้ยเอานี่ โอ้ยเห็นไหมครับ ส้มไข่ปลา สุดยอดเลยครับ ปลาดุกกระมันมัน มาเหลืองอุ้ยหุยอยู่ครับ เหลืองดีมากเลย สดน้ำร้อน มีแห้งท้อง <coughs> ส้มไข่ปลากระแซ่บ นี่ครับ ของแพงอย่าไปตักมันไหล อย่ากินปมของแพง ต้องประหยัด ครับ อาหารอีสานบ้านนาของนะครับ คนอยู่ไกลบ้านไกลเมืองนี่โอ้ยอยากได้จะกินแกงหน่อไม้ส้ม <coughs> เป็นให้แกงใส่ไก่บ้านนะ สุดยอดครับ เผ็ด <laughs> เป็นฝนตกๆอากาศเย็นๆครับ ก็เลยเฮ็ดเผ็ดเนี่ยจังหน่อย ใส่ผักอีตูน สุดยอดแซ่บ หิวข้าวความ ปกตินั่นเมื่อก่อนเนาะ เวลาเที่ยงก็สิพาน้องไปกินข้าวพาน้องไปเลี้ยงข้าว วันนี้มีโอกาสแล้วครับ แต่หิวอยู่นะแต่ว่าผมต้องมากินข้าวอยู่บ้านเพราะว่ามาถ่ายคลิปไงแต่เราบอกไว้น้องน้องเข้าใจ พอเขาเฮ็ดคลิปกับเขา ถ้ามันอิ่มมันกินบ่ได้นะครับนะ เขาเหนื่อย เนี่ย มันเป็นภาพที่บ่เหมาะสมนะครับ กินเขาเล็ดเขาเหนื่อยใส่ผ้าเขาเนี่ย เราต้องฟาวตักออกไว้ ในการดีแกงหน่อไม้ส้ม แซ่บขนาด ส้มไข่ปลา ตัวอ่ะ แซ่บขนาด แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปั่นสุดท้ายแล้ว คำสุดท้ายครับ <coughs> เบิดถาดพอดี เขากับเบิด มา เบิด <laughs> ก็ขอบคุณนะที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยมีขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ